สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS แล้ววันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ 9,300 เพชรฟรีใน patch 2.2 สายฟรีไม่ควรพลาดจะมีอะไรกันบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลยจ้า อันดับแรกนะครับ ขออนุญาตโปรโมทคลิปตัวเองสักหน่อยนะสำหรับรีวิว ID 365 วันสายฟรี Honkai Star Rail มี 5 ดาวกี่ตัวนะ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิว ID ของผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแท้ 100%นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการสอดแทรกเทคนิคการเล่น แล้วก็การบริหารทรัพยากรในแบบฉบับสายฟรีใส่ไว้อีกด้วยสำหรับผู้เล่นท่านใดที่สนใจหรือว่ามือใหม่เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description นะโอเคครับเท่านี้แหละเราก็มาเข้าเนื้อหาหลักกันดีกว่าสำหรับการคำนวณ Stellar Jades หรือว่าเพชรในครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้ข้อมูลทางสถิติในการคำนวณแล้วก็ข้อมูลจาก Official เพราะฉะนั้นคุณสามารถมั่นใจได้เลยว่าปริมาณ Stellar Jades ที่คุณจะได้เห็นในคลิปวิดีโอนี้เป็นปริมาณ Stellar Jades ขั้นต่ำที่คุณจะได้รับอย่างแน่นอน โดยการคำนวณนะครับจะเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม แล้วก็สิ้นสุดวันที่ 19 มิถุนายนนะครับผมรวมระยะเวลาทั้งสิ้น 42 วัน ก็คือระยะเวลา patch 2.2 เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันที่แหล่ง Stellar Jades หรือว่าเพชรแหล่งแรกกันเลยดีกว่าสำหรับกิจกรรมนะครับผมก็กิจกรรมหลักของ patch นี้นะครับ Honkai Dream Joy Memoir ซึ่งก็เป็นกิจกรรมหลักของ patch เวอร์ชันนี้เลย ก็จะมีอุปกรณ์ craft artifact อุปกรณ์ที่ช่วยอัพ skill แล้วก็มี Stellar Jades นะครับรวมถึง Light Cone 4 ดาวแจกด้วยในกิจกรรมนี้นะครับเนื่องจากเป็นกิจกรรมหลักดังนั้นผมก็จะประเมิน Stellar Jades อยู่ที่ 1,200 Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นกิจกรรมย่อย The Legend of Galactic Baseballer ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ Combat ต่อสู้ ซึ่งผมก็จะประเมิน Stellar Jades เท่ากับ 500 Stellar Jades ตามข้อมูลทางสถิติครับ ถัดไปก็จะเป็นกิจกรรม All About Boothill เนื่องจากพี่ Boothill เนี่ยเพิ่งเข้ามา patch นี้ patch แรก เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องมีกิจกรรมแนะนำเขากันหน่อยเดี๋ยวคุณจะไม่รู้จักเขากันนะครับผมก็เป็นกิจกรรมย่อยครับก็จะได้ Stellar Jades ทั้งหมด 500 Stellar Jades โดยใช้ข้อมูลทางสถิติ รวมทั้งสิ้น Stellar Jades จากแหล่งกิจกรรมเนี่ยก็จะได้เท่ากับ 1,200 บวกกับ 500คูณ2เท่ากับ 2,200 Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็น Characters Test Run หรือว่าการทดสอบตัวละครนั่นเอง ในรอบนี้ก็จะมีตัวละครทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันให้เราทดสอบนะครับก็จะประกอบไปด้วยคุณโรบิน โทพาสแอนนัมบี้บูทิลแล้วก็มีฟูชวนรวมทั้งสิ้น 4 ตัวละคร ตัวละครละ 20 เพชร 20คูณ4เท่ากับ 80 Stellar Jades นะครับ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Daily Training หรือว่าหลายคนก็จะติดปากเรียก Quest รายวันนะครับผม ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้ 60 Stellar Jades ต่อ 1 วัน ระยะเวลา Patch 42 วัน 60คูณ42 เท่ากับ 2,520 Stellar Jades นะครับ ถัดไปเป็นตัว Trebus หรือว่าเนื้อเรื่องหลักนั่นเอง หลายคนก็คงจะรอติดตามเนื้อเรื่องหลักกันอยู่นะ เข้มข้นมากๆเลยสำหรับเนื้อเรื่องหลักเนี่ยปริมาณ Stellar Jades ขั้นต่ำที่จะได้รับจะอยู่ที่ 240 Stellar Jades นะครับ ถัดไปก็จะเป็นตัว Daily Login สำหรับ Daily Login นะ เราจะทำการ Login ได้ทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน จะประกอบไปด้วยวันที่ 13 และ 20 ของเดือนพฤษภาคม และวันที่ 5 กับวันที่ 13 ของเดือนมิถุนายนครับ รวมทั้งสิ้น 4 วัน 20คูณ4เท่ากับ 80 Stellar Jades นะครับผม ทางนี้เนี่ยการคำนวณไม่ได้รวมตัว Check In Event นะครับผม หรือว่าตัว Special Check In ที่อยู่ทางด้านขวาเนอะเพราะว่าบาง patch เนี่ยก็มีบาง patch ก็ไม่มีนะครับ ถัดไปก็เป็น Live Patch ใหม่นะครับผม ระหว่างไลฟ์เนี่ยทางผู้พัฒนาก็จะมีการแจกโค้ดทั้งหมด 3 โค้ดด้วยกัน ซึ่งโค้ดหนึ่งเนี่ยเราจะได้100 Stellar Jades นะครับผมแล้วก็ไปกรอกโค้ดแล้วก็แลกหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับผม 300 Stellar Jades ฟรีๆระหว่างไลฟ์ patch ใหม่นะครับ ถัดไปก็จะเป็นอัปเดต patch เวอร์ชัน2.2 พอเราล็อกอินเข้าเกมมาเนี่ยผู้พัฒนาเขาจะส่ง Stellar Jades 600 เม็ดแบบจุกๆ มาให้เราทางจดหมายแบบฟรีๆกันเลยเนาะก็อัปเดต patch ปุ๊บเข้ามากดรับได้เลยง่ายๆนะครับ ถัดไปก็จะเป็นตัว Simulated Universe นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็จะมีการรีเซ็ตทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะครับผมโดยลงครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้ 225 Stellar Jades ทางนี้ทางนั้นขึ้นกับเลเวลโลกของแต่ละคนด้วยนะ ผมก็เลยเอาเลเวลโลกแล้วก็รางวัลที่ได้รับเนี่ยใส่ลงไปในตารางทางด้านล่างแล้วใครเลเวลระดับโลกเท่าไหร่ก็ดูตามตารางได้เลยสำหรับผมอยู่โลก 6 ก็จะได้สัปดาห์ละ 225 Stellar Jades ระยะเวลา patch 6 สัปดาห์ 225คูณ6เท่ากับ 1,350 Stellar Jades จ้า ถัดไปก็จะเป็นตัว Content Endgame อย่างตัว Forgotten Hall MOC สำหรับใครที่ไม่ได้ลง Content Endgame นะครับ ผมทำตารางคำนวณแยกเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในสรุปนะครับ ก็ติดตามดูกันได้ Forgotten Hall MOC จะมีทั้งสิ้น 12 ชั้นด้วยกันนะครับ โดยเราจะได้ชั้นละ 60 Stellar Jades 12 ชั้นก็คูณ 12 เข้าไป ระหว่าง patch 2.2 จะมีการ reset Forgotten Hall เนี่ย 2 ครั้งด้วยกัน เพราะฉะนั้นสมการการคำนวณก็จะเป็น 60 คูณ 12 คูณ 2 เท่ากับ 1,440 Stellar Jades นะครับ เยอะมาก ๆ เลยทีเดียว ถัดไปก็จะเป็นอีกหนึ่ง Content End Game อย่าง Pure Fiction นะครับผมจะมีการ reset ทั้งหมด 1 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็ถ้าเล่นจบก็จะได้ทั้งสิ้น 720 Stellar Jades ลำดับถัดไปก็เป็นในส่วนของ Store หรือว่าร้านค้าสำหรับร้านค้าจะมีการ reset ทั้งหมด 1 ครั้งด้วยกัน ก็คือประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมซึ่งเราจะสามารถแลกตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Pass ได้ทั้งหมด 5 Passes ด้วยกันนะ ถัดไปก็จะเป็นกิจกรรมนะครับที่หลายคนรอคอยสำหรับ Gift of Odyssey ก็เป็นกิจกรรมล็อกอินแล้วก็แจกตั๋วทองกันแบบฟรีๆไปเลยนะครับ 10 ตั๋วทองด้วยกันเรียกได้ว่าเกมนี้แจกเยอะมากๆสำหรับสายฟรีก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้จะได้ทั้งสิ้น 9,530 Stellar Jades กับตั๋วทองอีก 15 ใบลำดับถัดไปก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกมกันแล้วนะครับสำหรับผู้ที่สนับสนุนเกมก็อันแรกก่อนเลย ก็จะเป็นตัว Express Supply Pass บางคนก็จะเรียกว่าเสบียงรถไฟก็จะได้วันละ 90 Stellar Jades นะครับระยะเวลา patch 42 วัน 90คูณ42 เท่ากับ 3,780 Stellar Jades ถัดไปเป็น Nameless Donor หรือว่าหลายคนจะติดปากเรียก Battle Pass สำหรับตัวนี้ก็จะได้ 680 Stellar Jades บวกกับอีก 4 Passes หรือว่า 4 ตั๋วทองด้วยกันนะครับ ถัดไปจะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์กันแล้ว มาที่การวิเคราะห์ อันนี้เป็นกราฟแท่งนะครับ แนวตั้งเนี่ยก็จะแสดงเป็น percentage ของ Stellar Jades ที่ได้รับนะครับ ส่วนแนวนอนก็จะเป็นสายผู้เล่นต่างๆ F2P คือสายฟรีแท้ 100% NL คือเติม Battle Pass อย่างเดียว ESP คือเติมเสบียงรถไฟอย่างเดียว แล้วก็ ESP บวก NL เนี่ยก็คือเติมทั้ง 2 เลย จะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เติมทั้ง 2 เนี่ยจะได้ Stellar Jades เยอะกว่าสายฟรีแท้ถึง 47%กันเลยทีเดียวแล้วถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์หรือว่า Analysis นะครับแหล่งที่มา Stellar Jades ของผู้เล่นที่เป็นสายฟรีเนาะอันดับ 1 เลยคือ Daily Training 26%กันเลยทีเดียว ถ้าลืมทำ Daily Training เนี่ยถือว่าบาปมากๆนะครับ ถัดไปที่ Events นะครับ เท่ากับ Endgame Content เลยนะครับ อยู่ที่ 23%เนาะซึ่ง Endgame Content เนี่ยก็จะมี Pure Fiction และก็ MOC อยู่ด้วยนะครับ Simulated Universe นะครับ 4% อัปเดต patch ใหม่ 6% ไลฟ์3%แล้วก็ Tier Based Mission หรือว่า quest เนื้อเรื่องใหม่เนี่ย 3%แล้วก็อย่างอื่น 1%นะครับ เล็กๆ น้อยๆเนาะถัดไปก็จะเป็นในส่วนของสรุปสุดท้ายนะครับ ผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแท้ 100%หรือ F2P เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น 9,530 Stellar Jades แต่ถ้าคุณไม่ลง MOC เนี่ยคุณจะได้ทั้งสิ้น 7,370 Stellar Jades นะครับสำหรับใครที่ทำทุกอย่างเลยเติมเสบียงรถไฟด้วยเติม Battle Pass ด้วย แล้วก็ลง MOC หรือว่า Content End Game รวมถึง Pure Fiction ด้วยนะ ก็จะได้ทั้งสิ้น 13,990 Stellar Jades กันแบบจุกๆ ไปเลยนะครับแล้วถัดไปผมก็จะทำการเปลี่ยนเจ้าตัว Stellar Jades ทั้งหมดให้อยู่ในรูปของตัวทองหรือว่า Star Rail Special Pass นะครับผมสายฟรีแท้เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น 74 ตั๋วทองด้วยกันนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ลง Content End Game MOC แล้วก็ Pure Fiction เนี่ยจะได้ 61 ใบนะครับ แต่ถ้าคุณทำทุกอย่างเลยเติมตัว Battle Pass ด้วย แล้วก็เติมเสบียงรถไฟด้วยลง MOC หรือว่า Content End Game หรือว่า Pure Fiction ด้วยนะครับ ก็จะได้ทั้งสิ้น 106 ใบกันแบบจุกๆ ไปเลยนะ เอาไปกดกาชากันให้สนั่นลั่นเพนาคอนี่ไปเลยสำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีแผนจะกดกาชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ปัจจุบันนะครับ หรือว่าตู้ที่กำลังจะมาใน patch 2.2 เนี่ย หรือว่ารอตู้ patch 2.3 คุณแฟนที่แสนดีเนี่ย ก็ขอให้โชคดีกับการกดกาชาด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับ ที่เข้ามารับชม รับฟังนะ บ๊ายบายจ้า
I dream, I dream.